สวัสดีครับทุกคน สวัสดี ผู้ติดตามและผู้รับชมทั้งหลายนะครับ วันนี้เรามาดูเรามาดูอนันตโชคนะครับ นี่นะครับ นี่ สำหรับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ อันนี้นะ นะ เลขตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ให้ห้าแปดมาครับหลุดนะครับงวดที่แล้ว งวดก่อนๆมันก็เข้าดีนะครับ ตรงนี้นะ เลขในนิ้วมือนะครับ สหทรัพย์งวดที่แล้วเข้าสองนะครับเข้าเลขสองเนาะ สองสาม ให้สองสามมานะงวดที่แล้วนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้หลุดนะครับ ตรงนี้ ให้ห้าหนึ่งมานะครับ แล้วก็ เป๋าตุง เป๋าตุง เป๋าตุงงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าที่เลขหกนะครับ เข้าเด่นหกนะ จับคู่ไม่เข้านะครับ เลขเด่นสถิติย้อนหลังวันศุกร์นะครับ อันนี้นะ งวดที่แล้วเข้านะครับ วันพุธ วันพุธให้เข้าสามนะครับ อันนี้นะ อันนี้งวดที่แล้วนะ เข้าสามนะครับ อ่า นี่สถิติย้อนหลัง วันศุกร์นะครับ ไปที่รออยู่ เก็บหน้าจอไว้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ <coughs> อาจารย์ อาจารย์สมานและคณะเข้านะครับงวดที่แล้วเข้าเด่น สามนะครับ แล้วก็ศูนย์รวมอาจารย์ดังงวดที่แล้วเข้าไปที่สองนะครับ จับคู่ไม่เข้านะงวดที่แล้วนะ ตรงนี้เข้านะครับงวดที่แล้ว เข้าไปที่สองนะครับให้สองหนึ่งมานะ งวดก่อนหลุด งวดที่แล้วกลับมาเดินนะครับ สำหรับเลขงวดที่แล้วไม่เข้านะครับเลขเด่น เข้าแค่เลข เลขเด่นเข้าสามเนาะงวดที่แล้วให้แปดศูนย์สาม ลองรวยทรัพย์งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ให้เด่นห้ากับเจ็ดมาเนาะ ส่วนนี่ห้าเซียนเข้านะครับงวดที่แล้ว ห้าเซียนเข้าทั้ง นี่นะครับ เข้าสองสี่และสองหกนะครับงวดที่แล้ว ติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับ วันนี้ให้เด่นมาห้าศูนย์หกเจ็ดนะครับ ศูนย์ห้าหกเจ็ด จะเข้าอีกไหม ส่วนตรงนี้หลุดนะครับงวดที่แล้ว ห้านักคำนวณเข้านะครับเข้าเด่นสี่นะครับงวดที่แล้ว เข้าเด่นสี่ ตรงนี้เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสองสี่นะครับ แหวกฟ้าคว้ารวยงวดที่แล้วไม่ เข้าเด่นสามนะครับ เด่นสาม เลขเพิ่มลาภงวดที่แล้วเข้าสองหกนะครับ ตรงนี้เข้าเด่นสี่นะงวดที่แล้วมีสี่เจ็ดนะ แต่ไม่มีสองสี่เด้อ ตรงนี้เข้านะงวดที่แล้วนะ อาจารย์บัวขำก็เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสี่สองนะครับ มาดูข้างหลัง ดูข้างหลังนะ สิ่งที่คนทุกคนรอ ตรงนี้เดินดีนะครับแจ็คพอตเลขท้ายสองตัวนะครับงวดที่แล้วเข้านะครับ เข้าสองนะครับงวดที่แล้ว นี่นะแจ็คพอต นี่งวดที่แล้วนะ อันนี้ หนึ่งสิงหานะครับ จับคู่งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ จับคู่เข้า จับคู่เข้านะครับจับคู่เข้า สองหกนะ งวดที่แล้วเข้าสองหกนะสองสี่ไม่มีนะ ตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วหลุดนะครับ โอเคก็หลุดนะครับงวดที่แล้ว เลขดาบงวดที่แล้วหลุดนะจ๊ะ ให้ตีมานะครับ ตรงนี้เข้านะครับเข้าสองหกนะครับตรงนี้นะ ใครที่เคยตามตรงไหนก็ แคปหน้าจอไปเลยครับ งวดที่แล้วหวยสยาม หวยสยามดังอีกแล้วเข้านะครับเข้าสองสี่นะครับตรงๆด้วยนะครับ วันนี้ให้มาเก้าเจ็ด สามหนึ่งนะครับ จากคู่ก็ประมาณนี้ อาจารย์พิชิตไม่เข้านะครับงวดที่แล้วหลุด อันนี้ก็หลุดนะครับที่แล้ว ตรงนี้ก็หลุดนะครับตรงนี้รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วหลุดนะครับ ไม่เข้าเนาะ ต้องเลขไอ้ไข่งวดที่แล้วไม่เข้าเด้อเข้าแค่เลขเด่นนะ ส่วนคำชะโนดเข้านะครับ เข้าสี่สองนะครับ หวยรวย รวยหลักก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว พลังเต่าหับงวดที่แล้วเข้าเด่นหกนะครับแต่ไม่มีหกสองสองหก ให้หกศูนย์มางวดที่แล้ว ตรงนี้เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสอง สี่สองนะอ่าสี่สอง เข้าตัวกลับนะ เลขเงินล้านงวดที่แล้ว เลขเงินล้านเข้านะครับ เข้าหกสองแต่ไม่มีสองสี่ วันนี้นะ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าอยู่เข้าเลขเด่นนะ ไป ตรงนี้ตรงนี้ เลขเด่น ฟันธงเลขออนไลน์งวดที่แล้วเข้าสี่สองนะครับ ไปรางวัลที่หนึ่งเนาะ ส่วนตรงนี้ งวดที่แล้วที่เข้ามีอันนี้เจ้าเดียวนะครับนี่ รวยฟ้าฟาดเข้านะครับนัดอาจารย์นัดหลุด นี่ก็เลขเด่นเข้านะครับนี่ก็เลขเด่น เข้าสามสองนะครับ ก็แค่เลขเด่นเนาะ ใครที่รอตรงไหน ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้ว น้ำหนักเจียนเข้านะครับสี่สอง อ่างเปาไม่เข้านะครับมรกตเข้านะครับถ้ามรกต ถ้ามรกตเข้าสองสี่สองหกไว้นะครับงวดที่แล้ว อันนี้งวดที่แล้วนะครับ สี่สองอันนี้สองสี่สี่อะไรสองหกนะครับ ที่มันเข้านะอันนี้หลุดนะครับปัญญาบัญญาผล อันนี้งวดนี้นะครับหนึ่งสิงหานะครับนี่นะ เช่นยอดงวดที่แล้วเข้าเลขเด่นครับสองและสี่นะครับ เทียนอู่เข้าสองสี่นะครับเทียนอู่งวดที่แล้วนะนี่นะ งวดนี้หก เก้าสี่นะครับเด่นเข้า งวดที่แล้วขอให้ สามสี่ห้ามาเนาะ เอา ลมแอร์มันแรงนะ เทียนไก่จิกเงินไม่เข้าหรอกครับงวดที่แล้ว หลุด ส่วนตรงนี้ แคปหน้าจอไปนะครับ เมื่อที่แล้วคนมีโชคไม่เข้านะครับให้สี่สามมานะครับ เลขเด่นเข้านะครับเด่น คนมีโชคนะ อันนี้ของวันนี้นะครับ วันที่หนึ่ง ทับแปดนะครับ หกแปดนะ เราจะเอามาเทียบบางคนเขาก็ไม่ชอบนะ เพราะฉะนั้นแอดจะไม่เทียบให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ